สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศเสาๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้หนูแดงกับบ่าวเหม่งพามาเอาผักอันสะเดาเนาะค่ะพี่น้อง
หาไปจำหน่าย
หาไปส่งเพิ่นเนาะจ้ะ มาจ้า
ตัวไทย
อู้นบ่าวเหม่งอยู่เทิงกกใหม่พุ่นละจ้ะ
ผมสวัสดีครับ
บ่าวเหม่งอยู่เทิงกกใหม่เนาะจ้ะ อันนี้บ่าวเหม่ง
ทำงานชั้นสูง
ทำงานชั้นสูง ต้นในหน้าเจ้าของแล้วจ้ะพี่น้อง มีหลายต้นด้วยจ้ะ ดอกงามงามด้วยจ้ะพี่น้องจ้า บะเหม่งฮักบัวปัวปัวเลยจ้ะ การใหญ่ค่ะ นี่บะเหม่งเป็นหักลงมาไหวนะจ้ะ ดอกเพิ่นงามแห้งจ้ะ ผักสะเดา ดอกเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ไปเก็บผักสะเดานำกันจ้ะบะเหม็งหักลงมาทิ้งไว้เกลือนเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้า มาจ้ามาลิผักสะเดานำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> ลิเห็นเลือกซ้ำนี่เนาะจ้ะ บ่ต้องเอาไว้หลายจ้ะให้ใบเพิ่นเหลือน้อยๆเนาะค่ะ นี่จ้า
ผักหยกครับพี่น้องข้าวเช้าครับ ปลาดุก กินข้าวเช้า
มือจับผักกระเดาต้มอำลำนี่ค่ะ
ไปไปเอิ้นมือสมังมาครับเถาเวียงครับ
งามๆเลยจ้ะ
งามๆครับผม
ใส่เบิ้งแล้ว
ทำไง
สวัสดีค่ะ ความเจอกันค่ะ
โดนๆพอ
แม่ช่วยลูกจ้า
โดนๆพอเถาเวียงเทื่อนึงครับ
เขาเรียกเรามาไข่ออกงาน
มันออกทง
<laughs> ไปอยู่ตรงหน้า
มาครับกินข้าวนำกันครับ
เอาผักกระเดาก่อนพี่น้องเอ้ย
หาผักกระเดากันครับ
ละดูละดูก้านละดูก้าน
หาผักกระเดา ส่งเขาก่อนครับช่วงนี้บ่ทันได้ไปหาอยากหากินครับ นี่คือกันล่ะครับหาเงินครับตอนนี้ ปกติก็หาเห็ดก่อสร้างครับช่วงนี้บ่ค่อยมีงานครับ หาผักกะเดาไปก่อนครับพอได้ค่าขนมเด็กน้อยครับ นี่ครับผักกะเดาผักกะเดา
อยากอะ โอมาเด้อจงไปให้ ใกล้ใกล้จงให้ลูกเอ้ย เขาเจ้าย่ำ
อู้ล่ะพี่น้องสูงๆหมดแล้วครับ ลมก็แห้งครับ ไปครับพี่น้องขึ้นต้นไม้ครับบัดนี้
กำลังขึ้นใหม่ละจ้า
สอง
ยกสองจ้ะ
ยอดครับ ยอดอีหลี
นี่จ้าผักกระเดางามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ผักกระเดาดอกสวยๆ สวยงามตามท้องเรื่องเลย งามแห่งจ้า กำใหญ่ๆเนาะจ้าเอาไปส่งเพื่อนละจ้าได้เวลาส่งผักกระเดาแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปเมนูแดงในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ